ไม่โดนก็ไม่โดน โอ้โห เขามั่งคางก็โดนไหม โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ย นี่ครับ HIRUKO ทีพันร้อยนะครับอุ้ย โดน โดนแล้วครับ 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 ป่าป่านะครับ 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 โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ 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 โอ้โห โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วกูรอดแล้ว โอ้โห กลัวจะได้ตัวได้ครับ โอ้โห อือหือ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ฮาร์โกดครับทีพันร้อยนะครับ ทุเลคาร์บอนนะครับ นี่ครับ กับเหยื่อไปพัดปลาสานะครับ นี่ครับกับปลาไซส์สวยๆนี่ครับกัดดีครับแต่ทีมงานนี่ได้สี่ห้าตัวนะครับแต่ ผมเพิ่งโดนนะครับ โอ้โหกัดไม่โดนนี่ก็เกือบไม่กัดอีกเมื่อกี้นี้ โอ้โหหืดขึ้นคอมากครับบอกเลยว่าหืดขึ้นคอมากครับ <laughs> โอ้โห โอเคครับต่อภาพนิ่ง